ดูอีกแล้ว ร้องไห้ทั้งวันเลย
ห้าบาทห้าสิบบาทได้หน่อไม้ฝรั่งมัดละสิบบาทนะครับ
เยอะประมาณ
บาทสิบบาทได้ไหม ละสิบบาทครับ
น้ำตาล น้ำตาลสดมีไหมคะ
น้ำตาลสดอยู่ฝั่งนู้น
เอาสี่โล
ไปห้าถั่วงอก ถั่วงอกเลย
ทั้งหมดเป็นหกโล
บาท
สี่โลกับสอง
วางเลยครับวางตรงนี้วางนี้ก็ได้
ร้อยสามห้า
พริกป่นค่ะ
พริกป่นก็อยู่ติดกันนั่นแหละพริกป่นน่ะ ติดติด เส้นอ่ะประมาณเส้น
นี่แม่กิโล
หน่อไม้ฝรั่งมันละสิบบาทเลยจ้าโอ้เดี๋ยวพี่ไม่รู้ยังเนี่ย เดี๋ยวจะกินไหม
สิบบาท
อุ้ย ยังเหมือนน้องโมหน่อย
ก็อยู่บ้านนอกเนาะ
ได้
เอาเอาแต่กระเทียมอย่างเดียวใช่ไหม โลละห้าสิบห้า
สามร้อยสามสิบ
แม่ โอ้ ไม่ใช่ โอ้เดี๋ยว
สามร้อยสามสิบบาทนะ
นึกว่าพี่คำนวณมาแล้วนะเนี่ย
รักแฟนกันไหม มาห้า
ใช่
อุ้ยยายเนี่ยตุ่ม
รับสามร้อยสามสิบบาท
สิบห้า ก็เลยเจ๊
โมโม่กินน้ำดิน้ำไม่ละลายหมดแล้ว โอ้ยมันจะโกรธแต่มันไม่มีเวลา โอ้มันใช้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เรื่อย
มะเขือสวย
สู้ชีวิตมากมันเกินตรงไหน ไอ้โอ๊ตมันไปไม่ทำอะไรทำงานทำงานไปแล้ว เอาไม่โอนให้พี่โอน ไม่โอนไม่โอนเลย
ไปเลยเลยเข้าโรบินสันเลย
ฉันว่าจะใช้เรื่อย สรุปแล้วเมื่อวานไม่ได้พัก
นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับที่ร้านเมืองตลุงผักสดของเรา นะครับ นี่
คนละหมู่บ้านนี้
เดี๋ยวเราจะไปทำการตกแต่งผักนะ นี่ครับ กะหล่ำเสียเยอะครับ กะหล่ำเน่าเต็มนะฮะ ตอนนี้ เราจะทำการโอ้ ทำไมไม่กินกันเนี่ย ป้าเมา ทำไมไม่กิน เต็มเลยครับ น้อยนาครับไม่ใช่น้อยนาไอ้ระเบิดน้อยนา น้อยนาจริงๆครับ อ่ะนี่ฮะ ผักเต็มเลยเอ้าแล้ว ถุงมือเราไปไหนวะ เดี๋ยวไปหาถุงมือก่อน
เนี่ยว่าฉันบอก นี่ใส่คู่หนึ่งเหรอ เนี่ยดาวหมูไอ้เดี๋ยวสบาย
นะครับการที่เอ่อของที่มันเน่านะครับของที่มันเน่าเนี่ยเราก็ต้อง ทำแบบนี้ครับพี่น้องครับ
แบบไหนคะ
ทำแบบเราต้องแต่งเอาถ้าไม่แต่งเอาก็ทิ้งหมดทุก
อ๋อเหรอคะ
แทนที่จะได้สิบบาทนะครับทิ้งทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะครับ
แล้วทำไมถึงเน่า
ก็ขายดีเกินครับผมลูกค้าลูกค้าลูกค้าก็บอกว่าทำไมถึงเน่าเราก็บอกว่าขายดีเกิน
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราขนมาเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่มันขายดีเกิน
อ๋อมันขายดีเกินโอเคค่ะ
ครับ
ขายดีเกิน
ในชุด ชุดแต่งครับชุดแต่งอันนี้ชุดแต่งเขาครับ ชุดแต่งเขา
ชุดพร้อมชุดพร้อมออกรบ
เอ่อชุดเกราะเขาอะ นี่ครับ
เดี๋ยวปากพลีเนี่ยไปเป็นในกระหลำเบาไงเราก็เลย
ใช่มันกระลำลมมันโดนฝนมาเสียทั้งลำเลยวันนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่สังเกตดูเลยถ้าเจอกระหล่ำคนนี้จะโดนฝนมาน่ะไม่เหลือ ถ้ากระหล่ำแน่นๆเหมือนวันนั้นมาไม่เป็นไรปอกไปก็ยังอยู่เหมือนเดิม
มามาจัดคำคมกระลำเน่าให้หน่อยสิ
เออ ครับ กลำเน่าลำเน่ายังพอทนครับ แต่เธอไม่อมพอโพเลย
ว้าวเบา เฮ้ยเบา
ได้ยินไม่ชัดเลยข้างหลังอ่ะเอาใหม่ได้ไหม ข้างหลังไม่ชัดเลยเฮียเอาใหม่ได้ไหม
เอามาไม่ได้มีรอบเดียวเอาเนาะ
ไม่มันไม่ได้ยินอ่ะไม่มันว่าอะไร
มีรอบเดียวมีรอบเดียว มีรอบเดียว
อะไรมันว่าอะไรถมๆนะ
ปลาเบนเนาะ
โอ้ย พอจะลงได้วันนี้โดนแบนช่วยเลย
แล้วเจ๊ดูโมแต่ ไอ้จับโตกับมุกอะไร
นี่ครับบรรยากาศที่ทำงานก็สนุกสนานไปด้วยนะไม่ใช่ว่าทำงานแล้ว ทำหน้าบึ้งตึงใส่กันมันมันไม่ได้ครับพี่น้องครับไม่เหมือนคนนี้ครับคนนี้คนนี้
อย่า
<laughs> อย่างนี้เลยครับคนนี้
ไม่ได้หรอก
ใกล้หมดยังเมาครับ
ครับอันนี้นะสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วบอกโอ้ย ดีใจกับเมาเมาด้วยครับเล่นของเน่าจนจะหมดแล้วเนี่ย เล่นอะไรเน่าไม่พอว่าหน่อยเล่นกระหล่ำเน่าโอ้โห น้องเอ้ย นี่เราก็สวมถุงมือไว้ไม่ได้ไม่ได้ไปช่วยเขาสักทีหรอกมัวแต่ถ่ายคลิปครับ
เสร็จก่อนเสร็จก่อน
มัวแต่ถ่ายคลิปครับเสร็จก่อนครับ สองคนครับผมทีแรกก็สามคนนะพอดีว่า มีทีมงานเข้ามา ทางร้านแล้วนะครับสองคนก็เลยลงมาช่วยเขาด้านล่างครับผม นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ฮะก็สู้ๆกันไปครับสำหรับทีมงานเมืองตลุงผักสดไม่ว่าจะทำงานหนักงานเบาเราต้องช่วยเหลือกัน อ่ายาก อ่าไม่ยากขายดีขายไม่ดีนะตอนนี้ก็ให้ช่วยเหลือกันไปก่อนครับผม นะสำหรับทีมงานของเราก็ประมาณนี้ครับ นู่นครับ นะครับ อันนี้คือสายฮาเราฮะสายฮาเราใส่เสื้อสีส้มๆครับผม หรือว่าทางด้าน เอฟ ซี เอฟ ซี เมาเมาตอนนี้รู้สึก เอฟ ซี ห่างหายไปแล้ว เอฟ ซี เมาเมาคำคม ห่างหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าเอ่อไปดูช่องไหนบ้าง <laughs> เขาติดตามเมาเมาอยู่เขาบอกว่าขอคำคมเมาเมาหน่อยครับเมาเมาเดี๋ยวช่วงนี้ไม่จัดคำคมให้เลย นะเขาก็
เอาเบาก็สู้กู้ผมก็มี
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม